คงปฏิเสธไม่ได้นะคะ ในยุคของข้อมูลข่าวสารในโลกยุคปัจจุบันนะคะโซเชียลมีเดียถือว่ามีอิทธิพลต่อชีวิตของผู้คนมากมาย รวมไปถึงมีผลต่อการดำเนินธุรกิจหลักสูตร สาม ซี นะคะ จะตอบโจทย์ให้กับผู้นำยุคใหม่ค่ะ เพราะหลักสูตรของเรานะคะ เน้นใช้ศาสตร์การสื่อสารนะคะ ในการต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจ การใช้ Big Data ในการต่อยอดธุรกิจต่างๆ เพิ่มมูลค่าของทางธุรกิจ รวมไปถึงหัวใจสำคัญนะคะ การรับมือกับสถานการณ์สื่อต่างๆ ในยุคที่เกิด crisis หรือ crisis communication นะคะ เราก็มีการติดอาวุธนะคะ บอกเทคนิคกลเม็ดต่างๆ ให้ด้วย หลักสูตร สาม ซี นะคะของเราจะเน้นการเรียนแบบทำเวิร์กช็อปนะคะ เรียนสนุกและได้ความรู้ แล้วก็เรียนกันไปแบบเพลินๆ ที่สำคัญนะคะ เรามี Business Matching สร้าง Connection แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยเฉพาะวิทยากรของเรานะคะ ต้องบอกว่า Big Name ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ในการมาถ่ายทอดประสบการณ์ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะทำให้ท่านสามารถเรียนรู้ ท่านจะได้พบกับ ซี อี โอ คนดังระดับประเทศมากประสบการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ จากสยามพิวัฒน์นะคะ ซี อี โอ จาก โอ อาร์ ซี อี โอ จาก Origin ซี อี โอ จาก Air Asia ค่ะ รวมไปถึงนะคะ ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์เรื่อง Power of Communication ด้วยค่ะ เปิดรับสมัครแล้วนะคะ ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายนค่ะ เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนกันยายน ถ้าพร้อมแล้วสมัครเข้ามาแล้วพบกันนะคะ